สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ฮานอยทุกท่านครับสวัสดีครับ เอฟ ซี พอ พารวยครับ พบกันเช่นเคยครับในทางตัวเลขการเสี่ยงโชคกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านรวมไปถึงทั้งฮานอยลาวพัฒนารวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์กันเลยทีเดียว พบกับในรอบของวันอาทิตย์ที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันอาทิตย์มีหวยไทยเนาะ ก็สาวกไทยฮานอยเอ้ยสาวกไทยออมสินก็ห้ามพลาดครับชุดในตารางก็ให้ไปแล้วเนาะ แล้วก็ ท้ายคลิปนี้ก็จะมีชุด เม็ดเดียวของหวยไทยให้ก็ ลองติดตามเป็นแนวทางกันนะครับ ก่อนจะพูดแนวทางเรามาสรุปแนวทางของวันเสาร์ที่ สิบห้า กันเห็นกันปากทั้งสี่หน่อยครับ เฉพาะกิจครับ สี่แปดแปด ล่าง แปดห้า พิเศษ เจ็ดเก้าสี่ ล่าง ศูนย์ห้า ปกติครับ หกสามแปด ล่าง หกศูนย์ วี ไอ พี เก้าสี่สอง ล่าง สี่ห้า แม่เจ้าเป็นไงครับ สี่ล่าง สี่บนเลยโอ้โห แปดล่าง แปดบนเลย สี่แสบสี่นัว <laughs> อ้าว สาวกเลขทูบที่ให้ไปก็ปังตั้งแต่รอบแรกเลยนะครับ แปดแปดแปดห้า มาเลยเนาะเลขทูบปิดท้ายให้ด้วย สี่ห้า เป็นไงฮะโอ้โห สายวินเป็นไงฮะวินเด่นวันน้องบอมน้องบอมน้องบอม เป็นไงน้องบอมไม่ตามเป็นไงล่ะโอ้โหแตกกระจายเลยน้องบอมเอ้ย อ้าวเจาะก็ปังปุเรียอยู่ครับแปดแปดแปดห้าเก้าสี่นะครับศูนย์ห้าปิดท้ายสามแปดปังปุเรียอีกแล้วครับพี่น้องอือหือ ก็แสดงความยินดีนะครับ เอฟ ซี ที่แห่งที่ปังทั้งสี่หน่อยในรอบของ สิบห้า ตุลาคมวันเสาร์เนาะ ห้ามพลาดแนวทางเม็ดเดียวรัฐไทย มาดูแนวทางสี่หน่อยมัดรวมประจำวันอาทิตย์ที่ สิบหก ตุลาคมนะครับ หลังจากหวยใหญ่ทำให้ผิดหวังมาแล้วก็มาลุ้นฮานอยกันต่อครับ ใครที่ไม่ชื่นชอบ รัฐไทยที่มันอั้นมากก็ มาเลยฮะยินดีต้อนรับกับสี่นอยในวันอาทิตย์เนาะอ้าว มาลุ้นมาเฮงกันต่อสำหรับสี่นอยครับ เด่นเบิ้ลก็ยังให้ไว้นะครับสำหรับสี่นอยนะครับเด่นเบิ้ลก็ยังให้ไว้อยู่ สี่สี่หกหก เนาะ เด่นรอบเมื่อวานนี้ก็มาดีอยู่นะครับวินก็กระจายเลยแตกระรัวเลยนะครับวินเด่นรอบนะครับ ตัวที่ชื่นชอบก็ติ๊กให้เน้นให้หมดแล้วนะครับลองดูนะฮะ ชอบ แตกต่างก็หยิบแตกต่างใช้ในรอบเนาะ ว่าจะเป็นวิน ข้ามรอบหรือจับตัวตรงก็ได้เนาะอ้าวเมื่อวานปกติให้เจ็ดศูนย์มันมาหกศูนย์เบิ้งเอา สำหรับนอกตารางนะครับนอกตารางก็ ตีคะแนนให้หมดแล้วสำหรับตัวที่ชื่นชอบนอเบิลสองสองศูนย์ศูนย์นะครับนอกตาราง เด่นวันวันที่สิบหกวันอาทิตย์นี้ เลขที่จะไหลทั้งวันก็มีสองแปดเก้าหกนะครับ ไหลแน่นอนนะอย่าลืมสายวินเด่น วันนะครับเด่นวันอย่าลืมนะครับบอมแบม เมื่อวานนี้ก็พลาดไปแล้วนะมารัวๆเลยเป็นไงล่ะปวดจี๊ดไหม อ้าวยังไงก็ห้ามพลาดสายวินนะครับสำหรับซีนอย นะครับโอหักแกละไทยมาปังกันต่อนะครับยังไงก็ มาลุ้นกันต่อนะครับสำหรับสี่นอยในวันอาทิตย์ที่สิบหกเนาะพักผ่อนหย่อนใจกับมาลุ้นกันต่อแนวทางไทยสูตรเม็ดเดียวอ้าวยังไงก็ฝากไว้เป็นแนวทางครับเด่นสองรองหนึ่งวิ่งรูดปูดปูดนะครับอ้าว เจาะ สองแปด แปดหนึ่ง สองห้าและสองเจ็ดนะครับ ไทยหลายคนบอกมันน่าจะเบิ้ลอ่ะก็ให้เบิ้ลไว้หนึ่ง หนึ่งกับสี่สี่เนาะชุดสามตัวก็ให้ไว้ฟันไปเลย ขอให้เฮงให้ปังทั้งไทยและสีน้อยเนาะสำหรับ แนวทางนะครับ หวยมีเข้ามีหลุดนะครับตามตามปกติ ขอให้เฮงให้ปังครับสำหรับวันอาทิตย์สวัสดีครับ